They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับเราจะมาทำ challenge นะครับเล่นโหมด Championship ก็คือโหมดใหม่นั่นเองโหมดถ้วยเนาะ ว่าเราจะเล่นอาเลนเนี่ยสามารถได้ถ้วยไหมนะครับก็คือเล่นอาเลนสามตาเลยนะโอเคครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะตอนนี้ช่องฮารุกิเราถึง สามหมื่น sub แล้วนะครับผมโหตบมือแปะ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 ก็ดีใจมากๆเลยนะครับก็ไม่คิดว่าจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้นะครับแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วเนาะโอเคครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆคือ ช่วงเนี้ยครับผมเปิดเรียนแล้วเนาะแล้วแบบไม่ค่อยได้มีเวลามาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับก็ผมตั้งใจอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมจะกดหัวใจไว้เนาะถ้ามีเวลาผมก็จะเข้ามาอ่านนะครับถ้าแบบมีคอมเมนต์ไหนที่แบบถามอะไรงี้ผมก็จะพยายามตอบนะครับถ้าผมมีเวลาเนาะโอเคครับถ้าใครแบบผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันติดเรียนเนาะมันแบบแทบไม่ว่างเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งจริงๆนะครับทุกๆไลค์ทุกๆ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจผมนะครับที่สุภาพสุภาพนะครับยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งจริงๆเนาะโอเคครับผมก็เนี่ยคือผมจะแคปไว้ว่า เจ็ดพัน ตา <laughs> แต่ผมไปเล่นโหมดแชมเปี้ยนชิพเนาะสามตาก็ โอเคเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วเนาะว่าแบบเฮ้ยถ้วยอะไรแปลกๆฮะเนี่ยตรงเนี้ย เออก็คือผมได้ ซี สอง แล้วเนาะ นี่เล่นไปแล้วนะครับสามตา ได้มาแล้วนะครับถ้วยแรกก็ เรามาดูกันนะครับว่าการเดินเกมการ draft ตัวจะเป็นยังไงนะคือผมจะอธิบายการ draft ตัวด้วยนะครับเพราะว่าเราเล่นอเลนเนี่ยตัวแก้มันเยอะนะครับตัวที่เรากลัวมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในเกมอีกทีเนาะก็ประมาณนี้ว่าควรแบนตัวไหนนะครับโอเคครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะยังไงเราก็ ไปรับชมกันในเกมเลยครับโอเคครับผมก็ผมแนะนำเนาะกดกับเพื่อนนะครับสามคนเราไม่ควรกดตีห้านะครับเพราะว่า มันไม่จำกัด rank นะครับว่าเราจะไปเจอ rank ไหนจะไปเจอใครมันแบบสุ่มไปหมดเลยนะครับผมอาจจะไปเจอ rank Commander ก็ได้นะพวกผมอาจจะไปเจอกอเลียสก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดเลยเนาะซึ่งผมแนะนำกดสามกับเพื่อนดีกว่าครับถ้าเกิดเรากดห้าเนี่ยเราอาจจะไปเจอตี้แข่งเนี่ยเราไม่ไหวนะครับเพราะว่าการที่เราเดินเกมเนี่ย เราไปเจอตี้ห้าที่เขาคุยกันทุกวันแข่งกันทุกวันอะไรเงี้ยไม่ไหวหรอกนะ เพราะฉะนั้นให้กดสามจะดีกว่าเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมมากับโบ๊ทนะครับ เพื่อนผมบัตเตอร์ไฟเม็ดม่วงนะโอเค ก็เราจะตั้งใจจะมาเล่นเป็น combo บัตกับคิริโตะนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเลือกตำแหน่งของเราก่อนเนาะเข้ามาเนี่ยคือเราจะไม่ได้ตำแหน่งที่วางไว้นะครับ ซึ่งคนมาเล่นโหมดเนี่ยยังไงก็อยากชนะอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดเขาเลือก ตำแหน่งช้าเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเลือก roam อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้โอเคครับโหมดนี้ก็จะแบนทั้งสี่ตัวเนาะโอเคก็คือแบนฝั่งละสองก่อนเลือก สามแล้วค่อยไปแบนอีกทีอีกสองคนละฝั่งละสองนะครับโอเค มันจะมีวิธีแบนแบบ แก้อยู่นะครับ ว่าแบนควรแบนจี้ตัวไหน เราไม่ควรแบนมั่วเนาะโอเคครับแบนแรกเลยก็คือที่เราน่ากลัวที่แบบมันต้องแบนเลยนะครับ ก็คือตัวหลักๆ เช่น อ้อยอิลูเมียซูเปอร์แมนนะครับ แล้วก็วันเดอร์เออเอเลนดอร์อะไรเงี้ยน่าแบนนะครับ ถ้าเราไม่เล่นนะ คือควรที่จะแบนเลยไอ้พวกตัวพวกเนี้ย แล้วก็ฟอร์เรนนี่น่ากลัวนะครับ ถ้าเจอคนลำช่ำๆนี่คือแตกแน่นอนเนาะ เนี่ยคือเขาเปิด off มาแล้ว ผมก็เลยเลือกอันลินมานะครับ โอเคครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ดีๆนะ พอ ไวโอ เลือกปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่า ไวโอ สามารถทำอะไรได้อีกรอบ อันนี้คือการแบนอีกรอบนะครับ ก็คือเนี่ยฝั่งเขายังไม่เลือกป่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจี้ไปที่ป่านะครับ ว่าเราจะแบนตัวอะไร ป่าที่น่ากลัวนะครับ คืออ้อยกับเอเลนดอร์นะ ที่ผมน่ากลัวแล้วก็คีร่า แล้วก็เพนนะครับสี่ตัวนี้คือต้องแบนแบนมันเถอะถ้าไม่เล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เออ ฝั่งเขาก็แบนจี้ carry มาเนี่ยอันนี้ฝั่งเขาไม่แบนไม่รู้นะครับ ว่าไม่รู้เรื่องเลยคือ จะแบน carry ทำไมในเมื่อ carry เราเปิดแล้วถูกปะแต่เขาอาจจะกลัวว่าเออ carry ไปป่าก็ได้นะเอออันนี้ผมอาจจะคิดน้อยไปเนาะโอเคเราก็แบนเอเลนดอร์ไปนะครับ <laughs> ไม่เจออันเลนเป็นตัวที่แพ้เอเลนดอร์มากนะเพราะฉะนั้นแบนมันไปเถอะครับนอกนั้นเจอได้หมดเลย การ draft ตัวมีผลต่อเกมนะครับผมบอกเลยถ้าเกมนี้เขาเอเลนดอร์หลุดเนี่ยผมว่ารูปเกมผมอาจจะแพ้ได้เลยนะอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับฝั่งเขาก็ได้เลือกไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเกือบเลือกยอนมานะครับแต่ก็เลือกเป็นลาวิวมาเนาะส่วนบัตก็เปิดเป็นตัวสุดท้ายนะครับคือบัตเนี่ยจะแพ้ตัวพวกตัวถึกๆนะครับเช่น ตัวเลยที่หนึ่งที่น่ากลัวคือ อ่าชื่ออะไรวะสกัดอะวันพันแมนนะครับเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ถึกเกินนะโอเคก็ draft ตัวประมาณนี้นะครับถ้าเป็น อ่าแนวทางให้เพื่อนๆได้จะดีใจมากเลยเนาะโอเคเราต้องดูว่าฝั่งเขาเนี่ยยังไม่เลือกอะไรนะครับแล้วเราก็แบนจี้ตำแหน่งนั้นเนาะเราไม่ควรที่จะไปแบนมั่วนะครับไม่งั้น เละแน่นอนโอเคครับเกมนี้ก็นี่ บัตกับคิริโตะเม็ดม่วงนะครับว่าจะไหวไหมนะครับอาซึนะกับคิริโตะคู่นี้นะครับผมแล้วก็ โอเคตัวเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะผมว่ามองว่าโอเคอยู่นะครับฟอร์เรนเนี่ยผมเห็นแบบโล่ตันทีไรผมผมใจสั่นตลอดเลยนะเจอก็น่ากลัวนะครับโอเคเราก็เอา spell เอ็กคิว มากระทืบฟอร์เรนเลยนะครับผมโอเคครับผมก็มารับชมกันในเกมนะครับนี่เห็นไหมเห็นบ่อน้ำปะเห็นธงไหมอันนี้คือธงโหมดถ้วยนะครับมันจะมีแค่ในโหมดนี้เนาะผมคิดว่ามันโอเคมากเลยนะเท่ดีอะนี่นี่ตรงหินก็มีนะครับตรงนั้นตรงนั้น <laughs> โอเคครับเจอฟอร์เรนนะครับให้อัพสองมาเนาะโอเคส่วน set item ก็ประมาณนี้เลย เหมือนปกตินะครับ โอเค แล้วก็ จริงๆอ่ะเจอฟอร์เรนให้ใส่เลยนะครับ อัพสองมาใส่ตั้งแต่เวลแรกเลยนะ เพราะว่าเวลสี่เราจะสู้เขาไม่ไหวนะครับ โอเค ก็ใส่เลย เห็นปุ๊บใส่ปั๊บเลยนะครับ อันนี้ผมรอเขามาเคลียร์ก่อนนะ เออ เอามาไหมเนี่ย เอาฟอร์เรนหายนะครับ มามาแล้วมาแล้ว โอเค โอเค ล็อกสวย เนี่ยผมบอกเลย ล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยปึ๊บปึ๊บเวลสองแล้วเรา โอเค สตาร์เบิร์ดสติกตูม โอเค เรียบร้อยนะครับ ฟอร์เรนก็ประมาณนี้ เพราะว่า ถ้าเราอัพสองมาเนี่ย มันล็อกได้ หนึ่งจุดห้า วิตั้งแต่เวลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด main ฟอร์เรนมาฟังนี่ก็คือ อย่าไปบวกอันเลนตอนเวลหนึ่งเนาะ แล้วก็เรา <laughs> พยายามบวกเวลหนึ่งนะครับ ช่องนี้คงไม่มี main ฟอร์เรนมาดูหรอกเนาะ โอเค ก็ใส่เลเซอร์หน้ามันตอนเวลหนึ่งโอเคครับ ก็เคลียร์ creep ก่อนนี่ เขาเสีย creep ด้วยนะ น่าจะเสียนะ อ๋อมาละ โอเคครับ บัต ผมตีนะ ตีช่วยเพื่อนให้แบบจบไวๆนะครับ เออ อันนี้ผมกดมากับเพื่อนนะครับ แล้วก็ call เกมกันด้วยนะ ก็เพื่อนๆก็หาเพื่อนเล่นนะครับ โหมดนี้มันแบบมันกดกับเพื่อนได้เนาะ อุ้ย ผมลาดด้วยนะ ไม่ใช่อะไร <laughs> ขอโทษเพื่อน โอเค ก็บัตเม็ดม่วงนะครับ โอเค let's go let's go ตั้งผมนำอยู่นะครับเนี่ย เปิดมังกรเล็กเรียกเพื่อนมาเอามังกรเล็กนะครับอุ้ยนาคอสตรงนั้นไม่เป็นไร ไม่ตายนะ โอเคครับ บัตสาม stack นะ ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะครับ ถ้าเจอผมบอกเลยผมนำเลยครับ มา เฮ้ย เจอเจอเจอ ล็อกฟึบ อ้าวเชี่ยไม่โดน <laughs> โอ้โห กด โอ้โห ล็อกไม่โดนอีกนะครับ โอ้โห ล็อกว่าวหมดเลย เสียดายมากเลยเมื่อกี้ เพื่อนๆเห็นปะผมคิดว่าโดนแล้วนะ คือมัน dark map ด้วยแหละเนาะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่โดนด้วยนะครับ โอเค เราก็กลับไปเคลียร์เลนต่อเนาะ โอเคครับผมเนี่ยก็วิ่งฟอร์เรนเนี่ยวิ่งเลนในอย่างนี้นะครับ ไม่ควรที่จะไปเช็ค L นะ เพราะว่าเขาจะดักตรง L แน่ๆแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เขาวิ่งก่อนผมเนาะ ผมเคลียร์ wave หลังเขานะ ก็มา gank เพื่อนนะครับบ่อยๆ โอ้ผมลาดเขาอีกแล้วไม่เป็นไร จริงๆเล่นกับบัตอะต้องระวังมากๆนะครับในการ แย่ง creep นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดบัตไม่มี stack เล่นมันจะเล่นยากนะครับ มันจะทำให้เพื่อนเราเล่นยากเปล่าๆ แล้วเราก็จะเล่นยากไปด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้ ถ้าทิ้งให้เขาได้ทิ้งนะครับ ถ้าเล่น mage ตรงเนี้ย โอเค ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ อืมเขาเปิดมังมังกรสายพันธุ์เล็กแล้วเขาก็ไปแล้ว โอเค นกนะ นกนกนก โอเค ก็ตีเก็บ object เลยนะครับ อืม กลางก็ยังไม่น่าแตกหรอกห้าทีนะ คือเนี่ยพอผม ฉีกมาตี monster ฝั่งนี้ใช่ไหม ก็คือฉีกตี creep ฝั่งขวา ฟอร์เรนจะต้องวิ่งมากันละ ไม่งั้นเขาจะเสีย creep ฟรีสามตัวนะ โอเค ประมาณนี้ มันต้องได้อะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ฟอร์เรนหายนะ น่าจะโผล่บนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค เราก็แจ้งเพื่อนไว้ แต่อันนี้คือแบบผมบอกนะ นั่นนั่นนั่นโผล่อ้าวว้าวไปดิ <laughs> เพื่อนๆเห็นปะเรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าแตก ชิป เอ้า <laughs> <laughs> ผมบอกเลย โคตรเก็บส้มอะจังหวะเนี้ยเออฟอร์เรนเขาลึกเองนะครับ เมื่อกี้เขา ulti ไม่โดนด้วย เจอตูเลนจุกนะครับ <coughs> โอเค ได้ได้แน่นอนอารัมไม่เข้ามานะ โอเคครับ เห็นไหม เราเดินมา gank เพื่อนเนี่ย เราก็จะได้ object ด้วยนะ เพื่อนก็แบบ buff ทั้งทีมอะไรเงี้ย เพื่อนเราจะเล่นง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้เลย โอเค เราก็มาตี object เนาะ เพราะว่าฟอร์เรนเพิ่งตายไปนะครับ เราก็ รีบสอยเลย สอยนั่นๆฟอร์เรนโผล่เลนละเห็นไหม เนี่ยคือเขาเสียหลาย wave นะ เพราะว่าเขาไป gank แล้วเขา fail ด้วยเขาตายอีก โอ้ อะไรหลายอย่างนะ ผมไหวมั้งเนี่ย มาดิ รอนะครับ บัตผมรอบัตฟาร์มเสร็จก่อนนะครับ เนี่ย บัตจะจบ ดีนะ บัตจบเลนล่างนะครับ เมื่อกี้ ใส่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ไป ผมมาทันนะ ถึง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 ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่า แตก <laughs> ขอโทษเพื่อน เพื่อนผมก็กลัวว่ามันจะไม่ตายเนาะ ก็เลยกด ulti นะครับ แต่จังหวะเนี้ยคือผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นนะครับ นี่ถ้าเราของนำฟอร์เรนผมบอกแล้วว่าตัวเราค่อนข้างที่จะชนะนะครับ เออแต่แบบถ้าฟอร์เรนของนำนี่อาเรนก็สู้ยากนะ ถ้าเกิดเขาเปิด ulti แบบ เซิ่งหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวนะ โอเค ก็เมื่อกี้ timing พอดีเป๊ะเลยนะครับห้า ห้านาที คือแบบตอนผมเล่นผมก็ดูเวลานะ ฟอร์เรนตายปุ๊บผมมาดูแล้ว เอ้ยใกล้ห้านาที creep น่าจะเข้าห้านาทีพอดี ผมก็เลยมาตีป้อมนะครับ อะไรประมาณนี้ ให้เพื่อนๆเช็คเวลาด้วยเนาะ เช็ค map เช็คทุกอย่างเลย ดักดัก อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ล็อกไม่โดน <laughs> โอเคได้อยู่ โอ้โห ฮึบ โอ้ยเขา ulti ออกแล้ว ไม่เป็นไร คือเมื่อกี้ผมล็อกพลาดนะ ถ้าผมล็อกได้นี่บอกเลยฟอร์เรนมีตายนะครับ สามตัวนี่ผมน่าจะได้เขาหมดเลยเนี่ย <laughs> โคตรน่าสงสารเลย โอเค ของผมนำนะ ปึ๊บ บวกบนอยู่กันสามตัวนะครับ อ่ะอ่ะ ป่าอยู่นี่ ผมไม่น่าจะได้นะ แต่เราอย่างเชิงกับเขาได้นะครับ ตังผมนำนะ ดักดัก เขาต้อง อ่ะ เห็นฟอร์เรนนะครับ ผมเลยต้องถอย เฮ้ย อุ้ย ต้องเชิงละ โอเค ต้องได้ creep ครับจังหวะเนี้ย ฟอร์เรนเขาก็ไม่มาแฮะ เฮ้ย ฮึบ เอ้ย มาดิ โอ้โห เขากด punish นะครับ ตูม โอ้โห โพสาม <laughs> เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นปะอยู่ๆฟอร์เรนมันโผล่มาจากไหนวะ อันนี้ผมพลาดเองนะ จริงๆควรไปเคลียร์เลนล่างนะครับ อันนี้ควรไปเคลียร์เลนล่างนะ ไม่ควรเล่นแบบผมนะ โอเคครับผมก็เกิดแล้วเนาะ เกิดก็มาเคลียร์เลนปกตินะครับ ก็คือเราเป็นคนแยกดันเพื่อแบบดึงฟอร์เรนไม่ให้ไป fight นะ ต้องให้มากันป้อม แล้วเราก็จะได้ไป gank แทนนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เก็บ object ดักดักดักฟอร์เรนไม่น่าเห็นเรานะ หาดักแถวนี้ ฮึบ โอ้โหโว้โว้โว้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ฟอร์เรน อืมดูดิผมโคตรห้าวเลยคือผมห้าวได้นะของผมแบบ สองชิ้นละสามชิ้นนะรวมรองเท้าก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับฟอร์เรนเรียบร้อยผมเปิดเลยเมื่อกี้ผม call กับบัตนะครับว่าเฮ้ยเอาเอาเอาเพราะว่าบัตก็มีสาม stack เนาะโอเค ก็อยากให้เพื่อนๆได้ยินเสียงคอมันคอเกมเหมือนกันนะแต่ ผมแบบไม่ได้อัดนะครับ <laughs> ต้องเปิด dark นะเมื่อกี้ผมชวนเปิด dark นะครับอ่ะเพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวก่อนโบ๊ท <laughs> ชิบหายละเอาไงเนี่ยผมตีอยู่นะ เอ้ยต้องไปช่วยนะครับจังหวะนี้โอเค อุ๊บโอ้โหไอ <laughs> โอ้โหเออไม่ ไม่นะเมื่อกี้อะไรวะนาคอสแม่งได้ dark นะครับแต่ผมไม่ได้อะ เฉยเลย เราตีมาตั้งนานไอ้นาคอส อันนี้ถือว่า fail นะครับแต่ก็ยังพอได้อยู่เนาะเพราะว่าเราตายแค่ตัวเดียวนะครับตายแค่แก๊กอะ แต่รู้สึกว่า เฮ้เหมือนมีอะไรแปลกๆฮะเพื่อนๆลองสังเกตใน map อ๋อเมื่อกี้ตูเลนมันหลุดไปนานแล้วนะเอาชิบหายตูเลนหลุดเหรอ หรือตูเลนออกวะ ซวยแล้ว แล้วอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหซวยเลยนะครับเล่นเกมแรกก็เจอคนหลุดเลยนะครับผมเรียกว่าหลุดก่อนดีกว่าเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าเขาออกหรือเปล่านะผมลืม เรียบร้อยนะครับไม่มีคนกัน wave กลาง ต้องออกนะจังหวะเนี้ยเขามี buff dark ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้แล้วฟอร์เรนเรียบร้อยนะผมบอกเลย หูยแรงเกินจังหวะนี้ แรงไปไหม สี่ตัวนี่ผมได้ฟอร์เรนสี่ตัวเลยนะ <laughs> โอ้ยน่าสงสารเมื่อกี้เขาไม่ยอมเปิด ulti ใส่ผมมั้งเออคือ เราจะแพ้ฟอร์เรนก็ต่อเมื่อเขา ulti นะครับถ้าเกิดเขา ulti เราปุ๊บเนี่ยให้เรารีบ skill สองหนีเลยนะเฮ้ยดักดัก โอ้โหแต่เขา skill สอง <laughs> แล้วเขาเห็นแล้วผมหลุดพุ่มด้วยนะเขาเห็นผมละเมื่อกี้คือ เขาแบบ skill สองผ่านขือเนาะถ้าเขาเดินอ้อมนี่ถึงอยู่นะเมื่อกี้ โอเคครับโอ้โหโอ้โหคิกซี่แรง คิกซี่แรงเกินเดี๋ยวนะตู้เลนยังไม่มาเลยอ่ะเนี่ย จะไหวไหมครับ ผมคิดว่ายากอยู่นะเกมนี้ถ้าไม่ครบอ่ะ เริ่มแย่แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้รูปรูปเกมเริ่มแย่แล้ว โอ้โห แต่เรายังไม่ได้ combo บัตกับ คิริโตะเลยนะครับ <laughs> อาซึนะกับคิริโตะเลยนะโอเค เฮ้ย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 พี่มาปิดกันงี้ไม่ดีนะเฮ้ยอ่ะ ไปละ ปึ๊บโอเค ดูดิเขาเวทดูดิตอนนี้เขาเป็นคนคุมเกมนะครับคุมพุ่มคุมอะไรเงี้ยแต่ข้างบนเราเล่นง่ายเนาะ เล่น แบบเพราะว่าเขาอยู่นี่หมดเลยนะครับเขาพยายามจะเอาป้อมมั้ง เพราะว่าป้อมล่างเรายังไม่แตกนะ แต่งงทำไมเขาไม่เล่นบนวะอ่าอ่าฟอร์เรนโผล่บนนะครับจังหวะนี้ผมรอดักนะ โอเค ตายชัวร์ผมบอกเลยใครโผล่มา ไม่ว่าหน้าไหนฟอร์เรนฮึบ ล็อกสวย อุ้ยโอ้โหกด โอ้นิ้วติดอาอาอาเมื่อกี้ <laughs> เจอกับจับตุ้ย เจอจับกลางอากาศด้วยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ตูเลนบอกมาละ มาอะไรตอนนี้ เอ้ย บัตมาแล้ว โอ้โห โดดไปแล้วครับหนึ่งอุ้ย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 สองโอ้โหสามชีดเอาเรื่อง โอ้โห เก็บ stack ด้วย เรียบร้อยนะครับ เย้ quad kill ปะเนี่ย เฮ้ย quad kill อะ หมดตี้นะครับ โอ้โห ถ้าผมไม่ฆ่า ถ้าฟอร์เรนแม่งไม่ตายก่อนนะ มี mega แน่นอนนะครับ ก็นี่นะครับ เพื่อนผมเองนะ ชื่อโบ๊ท <laughs> ก็โหดนะครับ โหดโหดคนนี้โหดเลย บัตเม็ดม่วงนะครับ สามารถไปติดตามกันได้เนาะใน TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้นะครับผม โอเค ก็สามารถไปติดตามกันได้เนาะใน YouTube ด้วยนะ โอเค เขามี YouTube ด้วยนะครับ ก็สามารถไปกดติดตามกันได้เนาะ โอเคครับผมก็เริ่มมาคุมเกมแล้วเนาะ เมื่อกี้บัตพิกไฟนะครับ ก็ต้องเล่น dark แล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราพลาด dark นี่เราต้องห้ามพลาดแล้ว ถ้าเราพลาด dark อีกก็คือเกมนี้น่าจะร่วงนะครับผม โอ้ย เจ็บจังเลย เพื่อนๆรีบมา เออเฮือโอเคหูตีแรงจัดอะผมขอรีก่อนนะ เดี๋ยวมา โอเคครับผมเนี่ย เราจะปล่อย dark ล่างนะ เพราะฉะนั้นนะครับ carry หรือว่า roam หรือว่า mage เนี่ยต้องไปเล่นเลนมังกรนะครับ เพื่อคุมมังกรเพื่อเอาป้อมเนาะ ส่วนผมก็จะ split ข้างนะครับ เฮ้ยเจอเจอเจอเรียบร้อยนะครับ แตกบอกเลย สวย เฮ้ยอารัมโอ้ยเจ็บ ตุ้มสองพันสามเจ็บไปดิ เขาต้องจับผมแล้ว โอเค ผมยอมนะ โอ้โหหายเลยอะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นปะเชี่ยโคตรแรงอ่ะ แรงเกิน มันแรงจากบัตหรือว่าแรงจากอารัมวะ เฮ้ยเลือดหายเลยผมไม่คิดว่าผมจะตายนะ อือหือ โอเคครับผมเกิดแล้วเนาะ เมื่อกี้ ตายแบบ <laughs> อนาถมาก โอ้โอ้โอ้สวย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  เพื่อนทำดีนะครับนั่นอ่ะ ตายไปสองแล้วนะ เรียบร้อย โอ้โห บัตยังเถื่อน โอ้ โดดไปอีกแล้วเชดโอ้ยช่วยบัตหน่อย โอ้โหโหรอดไหมเนี่ย แก๊กเมื่อกี้แก๊กดึงสวยนะครับ ดึงช่วยแล้ว ฟอร์เรนอ่ะอ๋อ มีตายเกิดนะครับ โอเค ก็น่าจะจบได้นะ wave กลางดันพอดีนะครับ น่าจะจบแหละ คือผมจะบอกนะเพื่อนๆ จบได้ให้รีบจบนะครับ ผมแพ้มาหลายแมตช์แล้วคือแบบจะหิว kill อะแต่สุดท้ายก็โดนสวนแพ้แบบสามทางเนี้ย โดนใน ซี โอ บี ก็เจอยับนะครับ ช่วงนี้เลยแบบเซ็งๆเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็จบได้ให้รีบจบนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเรา kill เยอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เออ ก็อันเลนก็เดินเกมประมาณนี้เนาะ <laughs> มันเหมือนแบบ โอเค victory ดูดิ ภาพมันโคตรเท่อะโอเค ผมไปสู่รอบสองแล้วนะครับ โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเกมสองเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับ ก็ เอ็ม วี พี ของเราก็คือ Stacia Asuna นะครับ ก็ได้ quad kill ไปด้วยนะ อย่างโหดเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะการเดินเกมถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้ก็จะดีใจมากเลยนะครับผม โอเค <laughs> เม็ดส้มได้มาอีกที โอเคครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ สามหมื่น Subscribe นะ ก็ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็คอมเมนต์ที่สุภาพแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันล่ะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย